มาไม่ไม่ไม่ได้มาหายายได้ไหม
ตัวเหนียวเหนียว แม่นี่ค่ะดูสิคุณตา
มาลูกมานี่มาเร็วมานี่มา มานี่ตากอดมันกอดตาเลยเร็วมากอดตาตากอด
คุณตาคุณตาคุณยายไป โอ้ ตาบอกว่า
ถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ได้
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูปกับคุณตาคุณยาย
เร็ว
เร็ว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  จะถือน้ำทำไม
Nice. Thank you.
คุณตาบอกว่าคุณตาไม่
ลูกเอ้ยจะให้อ้วนขึ้นนี้ก็นี่พอแล้วเด้อความอ้วนอะเด้อความอ้วนเด้อเด้อความอ้วนแหละลูกเออเออ เออให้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 ผอมนี่ก็นี่เด้อจะให้อ้วนคือเมย์เด้อจะเป็นเบาหวานลูก
เขาอ้วนเพราะผัวผัวบอกว่าอย่าให้ผอม
แต่หนูว่ามันอ้วนดีกว่า
I skinny because
ไม่ใช่หรอกมันขึ้นเยอะไงมันขึ้นเยอะแม่แม่ว่าเดี๋ยวมันอ้วนเดี๋ยวมันจะแม่กลัวเป็นโรคภัยไข้เจ็บแบบยายไง
See, twenty percent more than before.
แกบอกว่าแกใจอ่ะตอนแต่งงานอ่ะน้อยเดียวนึง แต่พอก็แล้วก็เอาไปเลี้ยงแล้วตัวใหญ่ นู่นไปแล้ว
โอ้ยกลัวไปไปลูกไปโชคดีโชคดีไปโชคดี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 ลูกโชคดี
ไปแล้วนู่น
ไปแล้ว
ไปไปโชคดีลูกโชคดีไปโชคดีนะลูกนะไปเลยไปโชคดีลูกไป
ไปแล้ว
ไปไปลูกไปโชคดี
I don't know.
พร้อมหรือยังคะเด็ก
Mom can probably tell us.
ๆ ดูสภาพข้างหลังแบบเต็มรถมาก นี่ถ้าเป็นที่แคนาดาทำไม่ได้ You can do that in Canada, Maddie. Only in Thailand, okay?
Yeah. Yeah, this against long Canada.
Yeah, maybe.
Yeah, I know.
เหงื่อออก
My scar, honey.
Wait, Mika.
Sorry.
คะ
I look. My skin looks like this now.
Yeah, because the shiny, because too hot เลย
My face looks like
พี่ฟิลกับพี่พีไปด้วย
Look.
Mm-hmm.
เด็กๆ แมดดี้ไม่ร้อนเหรอลูก
Not wrong.
Not ร้อน <laughs> แมดดี้ say not ร้อน
Mm-hmm.
Thailand only เข้าเบียดเลย
There's another one ahead.
<laughs> Maybe
Look, another one up here.
Maybe those guy if that's try to go. So we this lane should be okay.
So there's one right here. And now there's another one
So-
up further.
So we should in the middle.
Just stay here.
So now which one is it?
So oh my god.
Which
เหมือนฝนจะตกเลยเนาะแน่นอนเลยอะฝนต้องตกแน่
แต่ว่าพัทยาฝนตกบ่อยมาก
ใช่ไหม
ใช่
ก็อยู่ใกล้ทะเลไง เอาบ้านป่าอยู่ใกล้ทะเลเหรอลูก
ครับอยู่ใกล้กัน
น้องฟิวไปทะเลบ่อยไหมอะ
ไม่ค่อยครับเพราะอยู่แต่บ้านครับตอนนั้นแบบเขายังไม่ฉีดวัคซีนกัน
It's right there.
He parked that. Ooh,
โอ้ยรถสิบ
big one too, eh?
รถสิบล้อเลยเหรอ
Is that the car accident?
อุ้ยกี่คันน่ะ
อุ้ยคอหักเลยอ่ะ
Is that the car accident?
Yeah.
อุ้ยแต่โอ้มันหลุดเลยอ่ะ
มันหักไปเลยอ่ะอุ้ย
มันหลุดออกเลยอ่ะลูก
รถยุบเลย
Then I want to see.
อะไรนะเขาเรียกอะไรวะเอ่อ
Uh,
หลุดเลยอ่ะ
now they're fixing the road. It's over, honey. It's this one ways.
What's the next?
It's over now.
So we go another run.
อู้ในกล้องชัดมากเลยอ่ะ
มองไม่เห็นเลยอ่ะ
ในกล้องชัดกว่าในนี้อีกอ่ะ
เห็นไหม มองไม่เห็นเลยใช่ไหม
เห็นเลย ในกล้องเห็นแต่ในตรงเนี้ยมันไม่เห็น
เออในกล้องอะเห็นนะ เวลาขับรถอะเหมือนหมอกเหมือนกันในกล้องเห็นแต่เวลาเราขับรถมองตาอย่างเงี้ยไม่เห็น
I need to go in the bathroom.
ชัดแบบชัดมากๆอ่ะ
Yeah, you're gonna have to wait a minute, honey.
Okay.
Maybe you can go to the bathroom at Aunt Jones'
Oh, better now.
Oh.
father's house.
ตรงไปเลยครับตรงไปเลยครับ
Is this our neighbor?
ตรงไปเลย ตรงไปสุดเลยแม่ตรงไปสุดแล้วก็เลี้ยวเลี้ยว
หมดเลยเดี๋ยว
What is it?
ขวาเลยให้เลี้ยวซ้ายเลยครับ
ซ้ายไหมลูก
เลี้ยวซ้ายเลยครับผม
เดี๋ยวซ้ายนี้ใช่ไหม
ครับผม ครับ บ้านอยู่ตรงริมสุดเลย
ริมสุดอีกแล้วแม่จะถอยกลับไปยังไงวะเนี่ย
ครับผมนู่นข้างล่างตรงนี้ครับ แม่ก็วนกลับตรงนี้ไงแม่เข้าไปเลย
Dad, all of these houses are the same.
ฮะ
วนกลับเข้าไปฝั่งนี้เลยแม่มันจะมีทางออกตรงนี้อยู่
Except for the one, that one. Except for that one. This,
Mm-hmm.
not this.
นี่เหรอ
ครับ
Uh,
นี่นะ
ครับ
really?
ไป
โอ้ยแฮมแฮมอยู่หรือเปล่านะ
แฮมแฮม
แม่ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวแม่เอาตังค์ให้แป๊บนึงเดี๋ยวแม่เอาตังค์ให้
อ้าว
อ้าวหมาหายไปไหนอ่ะ
มาอยู่ในบ้านเนี่ย
ใช่ค่ะในหมาฟิวอะ
อยู่ข้างในบ้านครับแม่จะเข้าไปก่อนก็ได้ครับ
ไม่ไม่มันจะส่งเขาถือแค่นั้นมา
อืม
อ๋อ
บ๊ายบายได้
Bye bye. See you.
สวัสดีครับ
Dad, Airfield's taller than his dad.
Mm-hmm.
Dad, I bet you're taller than him, though.
Mm, I don't think so.
Because you have longer legs than him.
Do I? Thanks.
Dad, this is how long his
Uh, let me see. I think on the front.
I know where we park.
Go in the front.
สั่นไปหนึ่ง
We can park anywhere, actually, because I say
They probably follow this guy.
um, there's no parking lots here.
ตอนนี้เรามาที่พัทยานะคะ This one.
Okay, where are we?
Still third one. Third floor.
I think I thought it was this
Get closer to the table. Oh, we have the chairs. I forgot.
ดูควันอะ
โซนของเล่นนาง
That was fun. Just fun, eh?
อะไรอะ What is this area? นี่แมดดี้ที่จะมา Terminal Twenty-one เพราะว่าแมดดี้ต้องการที่จะมานั่งรถไฟใช่ไหมคะลูก เออมานั่งรถไฟ พี่ฟิวไม่มาเลยรอบเนี่ยพี่ฟิวไม่ยอมมาด้วย พี่ฟิวไปหาอยู่กับ ป๋าเนี่ย
We promised we'd do this, didn't we?
อ่า ค่าขึ้นรถไฟนะคะ จะอยู่ที่คนละห้าสิบบาทนะคะ
Well, we
พรุ่งนี้ค่อยมาลูก โอ้แมดดี้แบบชอบที่นี่มากเพราะว่ามีของเล่นเยอะ ใช่ ของเล่นเยอะ ปกติอยู่ชั้นโน้นไม่ใช่เหรอ
Okay, we'll try, okay?
ปกติอยู่ชั้นไหนนะ ชั้นสาม ชั้นสาม
Yeah.
ออกจาก Terminal ยี่สิบเอ็ด นะคะ เราก็จะไปที่ Central พัทยานะคะ ที่อยู่ตรงฮิลตันเนาะ คือ daddy เนี่ยเขาไปซ่อมแว่นไว้ที่นั่นนะคะพอดีแว่นเลนหลุดแล้วก็ร้านนั้นปกติเขาตัดมาให้ ก็เลยต้องไปที่นั่นทางผ่านนะคะ ก็จะเป็นหาดพัทยาซึ่งรอบนี้คือผิดหูผิดตาเลยรอบก่อนที่กุ้งมาคือแบบเงียบรอบนี้คือคนเยอะมากแล้วก็ผ้าใบชายหาดคือเยอะกว่าปีก่อนๆอีกค่ะทุกคนดูแล้วแบบเหมือนพัทยาตื่นแล้วอะไม่หลับแล้วอะค่ะ แต่จริงๆกุ้งไปไหมกุ้งก็ไม่ไม่ได้มาที่นี่นะปกติอยู่ใกล้พัทยาจริงแต่ไม่มาเที่ยวเลยนะคะ ส่วนใหญ่จะมาแค่ธุระที่ที่ห้างแล้วก็กลับเลยเนาะไม่ได้มาเดินอะไรแบบนี้ค่ะ
ออกจาก Terminal ยี่สิบเอ็ด เรามาที่ฮิลตันอีกแล้ว คนคนละไอ้นี่ไง คนละห้างไง แต่อยู่พัทยาเหมือนกัน นี่ daddy มานี่สวัสดีค่ะ มารับแว่น โตแล้วค่ะ
Faster!
ว้าว
ถ้าขับจริงๆแมดดี้ชนทุกอย่างนะ
Buy some at seven eleven.
Not now. Go to house first.
Okay.
You didn't do anything wrong, really.
It was actually your fault.
ขอบคุณค่ะ มาหนูเอาของเข้ามา ของของหนูอะลูก สองปีไม่ได้เข้าบ้านค่ะ เอาวางไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเอากุ้งเอาเก็บเก็บของก่อน นี่ค่ะทุกคน ไม่ได้อยู่สองปีเลย ของแม่ได้ยังอยู่ ของแม่ได้ยังอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวพาไปดูห้องครัวค่ะ เพราะว่า ห้องน้ำด้านล่างนะคะ เดี๋ยวพาไปดูห้องครัวเพราะว่าเมื่อปีที่แล้วกุ้งเพิ่งทำครัวใหม่นะคะ นี่ เพราะว่าอันเก่าตอนที่เขาติดกับตัวบ้านมาน่ะ ไม่ค่อยแข็งแรงเลย อันนี้คืออันใหม่เป็นแกรนิตเลยนะ นี่คือทำใหม่ ทั้งหมดเลย เดี๋ยวพาไปดูชั้นบนทุกคน
You got when I was a baby and I had a crib. Um, when I get older,
อืมแมดดี้พาไปดูชั้นบน
Yeah.
so my bedroom um is over here, and this is where I found it.
Okay. Okay.
That's your bedroom. ห้องนอนพี่แมท
Hmm?
<laughs> Now look, please sit here for now.
And I
Lapid's in there right now.
<laughs>
Does she live here, honey?
Pete's in the back.
Lapid?
Yeah, she lived with her dad.
Okay.
ตอนเนี้ย อันนี้คือ No, Maddie, that's uh, uncle uncle room.
No. Okay, you have to have a shower, honey.
In my room, um, can Pete Pete sleep in my room with me?
Yeah.
Yeah.
Pete, you, you sleep in my room.
Okay.
ห้องพี่พีทพี่พีทแต่ก่อนเป็นห้องว่าง ตอนนี้เป็นห้องพี่พีทแล้ว จริงไหมน้องเป็นห้องน้องแมท
Honey, we should wash these clothes too.
Yeah, yeah, I know, because downstairs they have it.
Okay, let me take your watch off.
I'll take my necklace off now.
นี่ห้องพระค่ะ
แล้วก็
Do you have clean clothes for her, honey?
นี่ Yeah. Just leave there. อันนี้คือห้องนอนค่ะทุกคน สองปีไม่ได้กลับมาเลยนี่ แมดดี้ <laughs> น้องแมดยังเปลแมดดี้ยังอยู่อยู่เลยค่ะทุกคน อันนี้คือเปลน้องแมดนะคะ ยังอยู่สมัยตอนแบบอายุสองสามขวบ เปลยังอยู่ แมดดี้ เปลหนูยังอยู่เลยเลยลูก ห้องน้ำ เอ๊ะทำไมลุงเขาต้องปิดอย่างนี้ต้องเปิดให้มันสว่างสิ นี่ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้ โหไม่มาสองปีก็โทรมเหมือนกันนะ อันนี้ตู้เสื้อผ้าของแดด เสื้อผ้าเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ตู้เสื้อผ้าแดด อันนี้ของแม่ค่ะ อันนี้เสื้อผ้ากุ้งทุกครั้งเวลากุ้งกลับมากุ้งก็จะไม่ได้เอาเสื้อผ้ากลับมาด้วยเพราะว่าที่นี่มีเสื้อผ้าอยู่นะคะ น่าจะใส่ไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย อันนี้ก็เป็นตู้อีกฝั่งหนึ่งน่าจะเป็นหูสมัยแบบของน้องแมทอะผ้าอ้อมน้องแมท <laughs> ยังอยู่นี่หมดเลย อันนี้เป็นของไม่รู้ลุงเขาออกไปหมดแล้วยัง ของใช้อ่ะ เอ้าแม่มีกระเป๋าอยู่ที่นู่นด้วย อืม ของใช้บางอันก็มี นี่นะคะ แม่ดี้อาบน้ำมาลูก อ่ะพี่
That's mine. The blue one's mine. This one's my parents.
บ้านหลังนี้นะคะอยู่ที่หมู่บ้านเล็กวันเล่นะคะบ่อวินติดกับสนามกอล์ฟบูรพาค่ะ ซึ่งก็ก่อสร้างนะคะเสร็จเมื่อปี สองพันสิบสี่ นะคะ บ้านหลังนี้คุณพ่อซื้อให้เป็นของขวัญวันแต่งงานของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็กุ้งก็อยู่ที่นั่นประมาณหนึ่งปีเนาะก่อนที่กุ้งจะย้ายมาอยู่แคนาดา ซึ่งตอนนั้นนะน้องฟิลก็อยู่ที่บ้านหลังนี้ด้วย หลังจากที่กุ้งย้ายมาแล้วนะคะ น้องฟิลก็ไปอยู่ที่ลพบุรีเพราะว่าสะดวกกว่าแล้วก็พ่อคุณพ่อของน้องฟิลก็สามารถเดินทางไปหาได้บ่อยๆด้วยค่ะ ซึ่งจะบอกว่าหมู่บ้านนี้นะคะ ระบบรักษาความปลอดภัยค่อนข้างที่จะดีมากๆ รวมถึงทัศทัศนียภาพต่างๆด้านด้านนอกนะคะ จะมีสวนที่เขียวมากๆเลยรวมถึงสโมสรกว้างจริงๆ เพราะว่ามีทั้งหมดประมาณ เก้าร้อย หลังเนาะเขาก็เลยค่อนข้างที่จะสร้างสโมสรค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควร ตอนนี้นะคะที่บ้านก็จะมีพี่ชายของกุ้งนะคะ แล้วก็หลานสาวนะคะอยู่เพราะว่าก็เหมือนแบบดูแลบ้านไปด้วยเพราะว่าถ้าบ้านไม่มีคนอยู่ก็จะทรุดโทรมเนาะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้พามาชมบ้านแล้วกันเนาะมารีวิวบ้านที่ไม่ค่อยอยู่ไม่ได้กลับมาสองปี ก็ค่อนข้างที่จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหลายอย่างสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ